ปยอ ลุกคุ โง่ หลายๆครั้งที่ผมจะเห็นคอมเมนต์หรือช่องเหล่านี้มาคอมเมนต์แบบนี้ตลอดแทบทุกครั้งที่ผมเลื่อนใน YouTube เลย ซึ่งพูดตามตรงผมแทบไม่ได้สนใจหรือไม่ได้สนใจพวกนี้มากหรอก เพราะมันก็คล้ายกับแมลงวันแมลงหวี่ที่บินตอมๆหัวเราอะไรอย่างนี้ ซึ่งผมก็คิดอย่างนั้นมาจนกระทั่ง มันเริ่มผ่านไปหลายปีหลายวันหลายเดือน ผมก็เริ่มสังเกตครับผม พวกแมงวันเหล่านี้มันไม่ใช่แค่มาตอม แต่มันยังออกลูกออกหลานออกไข่ และสืบทอดเจตนารมณ์ของมันให้คนอื่นๆต่อไปด้วย นั่นทำให้ผมรู้ว่าผมมันไม่ธรรมดา เอาตรงๆตอนแรกผมคิดว่าไอ้พวกนี้มันแค่ด่าสนุกปากจนกระทั่งผมสังเกต
มันมีอะไรมากกว่านั้น
และผมก็ นั่งรอคอยคนที่จะทำคลิป แนวพูดถึงเรื่องพวกนี้ออกมา แต่ไม่มีสักคนที่ทำ เพราะฉะนั้นในวันนี้ผมก็จะเป็นคนที่มาทำมันเอง Blue Diamond KO O2 Animation CH ลูกพี่กูยังโดน รวมถึงผมด้วยมั้งที่โดน และไม่ครับสำหรับคนที่คิดว่าไอ้พวกเด็กเอ๋อพวกนี้ด่าแต่ Roblox อย่างเดียว พวกเองคิดตื้นเกินไป เพราะในลำดับความลึกของ ภูเขาธารน้ำแข็งนี้ มันยังมีลึกกว่านั้นอีก ผมเลยได้วางแผนไว้ที่จะทำคลิปวิดีโอต่อไปนี้ขึ้นมา และมันน่าสนใจอย่างมาก เด็กเอ๋อเรียกร้องความสนใจ